ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ช่องใจรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทาง ช่องใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็วันนี้นะครับได้พระเข้ามาใหม่นะครับ1ชุดนะครับพี่หลากหลายรายการเลยนะครับ หลากหลายรายการเลยนะพี่นะแล้วก็ มีทั้งของเก่าบ้างบางรายการนะครับเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นรูปหล่อนะครับพี่หลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นพิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมนะครับน่าจะเป็นพิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมปี05นะพี่นะอันนี้สร้างน้อยมากนะครับแล้วก็หายากนะครับเนี่ยพระดูง่ายเลยนะครับพระนี่ดูง่ายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อนะครับนี่ดูเนื้อนะครับร่องรอยการหล่อโบราณนะครับดูง่ายๆชัดเจนแบบนี้นะครับสำหรับรูปหล่อนะครับพิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับนี่พี่ดูนะครับ พระหล่อโบราณนะครับผิวพรรณนะพี่เก่าชัดเจนนะครับเก่าชัดเจนแล้วดูง่ายเลยนะครับพี่แบบนี้ดูง่ายเลยนะครับเนี่ยดูนะครับโลหะเก่าๆนะครับแล้วจะมีพวก ร่องรอยหลุมกรวดหลุมแร่นะครับตามองค์พระนะครับสวยๆเลยนะครับแบบนี้สวยๆเลยนะครับเนี่ยพี่ดูนะครับสำหรับรูปหล่อนะครับพิมพ์ฐานสี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อทบนะครับวัดชนแดนนะครับองค์นี้นะครับพี่เอาไป800 บาทนะครับรายการที่1ขอ800 บาทนะครับต่อมารายการที่2นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อจันทร์นะครับวัดบางมอนนะครับพี่อันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณนะครับดูง่ายนะครับพี่ดูง่ายนะครับอันนี้หลวงพ่อจันทร์เนี่ยเป็นเกจิอาจารย์นะครับของหลวงพ่อทบเลยนะครับพี่ของ สร้อยนะครับที่หลวงพ่อทบใช้คล้องนั่นก็คือคล้องเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะครับวัดบางมอนนะครับพี่เหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับนี่พี่ดูนะครับกระแสโลหะนะครับแล้วดูพวก ค่าเบ้านะครับค่าตะกันต่างๆนะครับเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะครับหน้าตาชัดเจนนะครับนี่ดูนะพระมีร่องรอยการประกบข้างนะครับนี่มีรอยตะไบนะพี่นะมีรอยตะไบนะครับสวยมากนะครับองค์นี้สวยมากนะครับนานๆนะครับจะได้เข้ามาสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงปู่ไปนะครับวัด หลวงพ่อจันทร์นะครับวัดบางมอนนะพี่นะขออภัยนะครับนี่และด้านบนนะครับเขาตะไบนะครับน่าจะห่วงเขาน่าจะหักไปนะครับห่วงเขาน่าจะหักไปนะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับขอ800 บาทเหมือนกันนะครับขอ800 บาทเหมือนกันนะครับต่อมารายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับเป็นเหรียญสยามมินนะครับพี่จุฬาลงกรณ์นะครับบรมราชาธิราชนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญเนื้อเงินเก่าโบราณป่ะพี่เนี่ย เขียนว่า อะไร รัตนโกสินทร์ศก112นะครับแบบนี้น่าจะเป็นเงินนะครับพี่นั่นน่าจะเป็นเงินนะครับนี่สำหรับ อะไรปนิบัตินะครับราชการดีนะครับพี่นี่พระราชา อะไรนะพี่ อ่านไม่ออกนะครับนี่ดูนะครับรัตนโกสินทร์ศก112นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินเก่านะครับของ เสด็จพ่อร5เลยนะครับเสด็จพ่อร5เลยนะครับถ้าใบหน้าท่านนะพี่ยัง เป็นหนุ่มอยู่เลยนะครับหน้าตาท่านยังเป็นหนุ่มอยู่เลยนะตอนที่ออกเหรียญนี้นะครับดูนะครับเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะครับก็ เป็นเหรียญเสด็จพ่อร5เลยนะครับเหรียญเก่านะครับแล้วเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกนะครับสำหรับการปฏิบัติงานดีนะครับนี่นะครับนี่นะครับ รัตนโกสินทร์112นะครับแบบนี้ขอสัก 2,300 บาทนะครับขอสัก 2,300 บาทนะเป็นเนื้อเงินนะครับพี่เป็นเนื้อเงินนะครับเก่ามากนะครับแบบนี้เก่ามากนะครับสวยมากนะครับเก่าๆสวยๆเดิมๆนะพี่นะในแบบนี้เลยนะครับเอาไป 2,200 บาทนะครับเอาไป 2,200 บาทนะครับรายการที่3นะครับต่อมารายการที่4นะครับเป็นเหรียญระฆังคว่ำนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับปี13นะครับ เหรียญสวยนะพี่นะเหรียญนี้สวยนะนี่เป็นบล็อกสอชอสั้นนะครับเป็นบล็อกสอชอสั้นนะครับแล้วดูนะครับนี่ เหรียญเนี่ยดูง่ายนะครับเหรียญเนี่ยดูง่ายเลยนะครับพี่นี่ดูยันนะครับดูความคมชัดนะครับของตัวหนังสือต่างๆนะครับ พระสวยนะครับพี่แบบนี้พระสวยนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับพี่นี่ดูนะครับเดิมๆสวยๆคลาสสิกเลยนะครับเดิมๆสวยๆคลาสสิกเลยนะครับแบบนี้นะครับพี่ขอสัก800 บาทนะครับขอ800 บาทนะครับเหรียญระฆังคว่ำหลวงพ่อพรหมนะครับเอาไป800นะครับต่อมารายการที่5นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับพี่องค์นี้น่าจะเป็น พิมพ์ใหญ่นะพี่นะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ป่ะพี่เนี่ยดูนะครับเนื้อเก่าเลยนะครับเนื้อเก่าเลยนะครับพี่เนื้อนะพี่แตกรายงานเลยนะครับนี่แล้วดูมวลสารนะครับดูมวลสารนะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ดูนะครับ ร่องรอยต่างๆนะครับความเก่านะครับความแบบว่าผ่านการใช้มาบ้างนะครับมีพวกคราบลักคราบทองติดองค์พระนะครับ มีพวกคราบรักคราบทองติดองค์พระนะพระเนื้อแกร่งมากนะครับ พระนี่เนื้อแกร่งมากเลยนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยพวกทองพวกรักเก่านะพี่นะแล้วดูเนื้อด้วยเนื้อนี่แบบ แกร่งมากนะครับหนึกมากนะพี่นะเนื้อนี่หนึกมากนะพี่นะนี่ดูนะครับ ร่องรอยพวกรักพวกทองนะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะสวยนะครับพี่แบบนี้สวยนะครับแล้วสมบูรณ์มากนะครับ สวยและสมบูรณ์มากนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังองค์นี้นะครับขอ800 บาทนะครับพี่องค์นี้ขอ800 บาทนะพี่พระสวยๆแบบนี้พี่เอา800นะครับ รายการที่5นะครับต่อมารายการที่6นะครับเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ2460นะครับ เป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับแจกกรรมการนะครับพี่แบบนี้เป็นเหรียญแจกกรรมการนะครับดูนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะครับสภาพ เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะนี่ขอบข้างเป็นรอยข้างเลื่อยนะครับ ขอบข้างเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับแล้วดูนะครับพี่ นี่ดูนะครับเป็นเหรียญขอบข้างเลื่อยนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับ 2460 นะครับนี่หน้าตาของ ท่านนะครับติดชัดคมสวยสมบูรณ์เลยนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้นะครับเอา900บาทนะครับเอาไป900บาทนะครับเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อโสธรนะครับพี่เอา900บาทนะครับรายการที่6นะครับต่อมารายการที่7นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับโบราณนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับพี่ เนื้อโลหะทองผสมนะครับนี่พี่ดูกระแสโลหะก่อนนะครับกระแสโลหะเก่ามากนะครับนี่ดูนะครับเนี่ยผิวเขาออก ทองลูกบวบนะครับผิวออกทองลูกบวบนะครับแล้วจะมีพวกคราบเขียวๆเนี่ยเป็นพวกดินขี้วัวนะพี่นะเนื้อโลหะเก่ามากนะครับ สวยเลยนะครับพี่องค์นี้สวยมากเลยนะครับนี่ดูนะครับ ดูนะครับพี่นี่พิมพ์ทรงองค์พระนะครับสวยๆนะใบหน้าใบตานะครับเดิมๆเลยนะครับพี่เดิมๆสวยๆนะครับแล้วด้านใต้ฐานนะครับจะเป็นรอยช่อนะครับจะเป็นรอยการตัดช่อนะครับ ส่องไม่เห็นนะพี่นะเนี่ยสวยมากนะครับองค์นี้ขอ900บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีนะครับเอาไป900บาทนะครับโลหะนี่โคตรเก่านะพี่นะโลหะ100ปีเลยนะครับเอา900บาทนะพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับเป็น พระร่วงหูยานนะครับลพบุรีนะครับพี่เป็นพระร่วงหูยานนะครับลพบุรีนะครับเนื้อชินเงินนะครับด้านหลังเป็นหลังลายผ้านะพี่นะด้านหลังเขาเป็นหลังลายผ้านะครับแล้วดูนะครับพี่นี่แล้วดูเลยนะครับนี่ร่องรอยความเก่านะครับ เก่ามากนะครับแบบนี้เก่ามากนะครับนี่สวยๆนะพี่เดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับ พระร่วงหูยานนะครับลพบุรีนะครับนี่ดูนะครับดูใบหน้าดูใบตานะครับและดูความคมนะครับของพิมพ์นะครับพิมพ์นี่คมสวยนะครับพิมพ์นี่คมสวยนะครับนี่แล้วดูนะเป็นหลังลายผ้านะครับพี่แบบนี้เป็นหลังลายผ้านะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่คลาสสิกมากนะครับองค์นี้เดิมสวยและคลาสสิกมากนะครับนี่ดูนะครับร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับของพระนะครับเป็นพระร่วงหูยานนะครับลพบุรีนะครับองค์นี้ขอ800บาทนะครับรายการที่8นะครับเอาไป800ต่อมารายการที่9นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเกสาโรนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญไม่บวมนะครับพี่เหรียญไม่บวมนะครับ เหรียญเนี่ยพี่มีความ สมบูรณ์นะครับตัวเหรียญมีความสมบูรณ์นะครับนี่ดูนะครับร่องรอยอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับพี่สวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ สวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะในดูนะครับ และดูนะพี่นะนี่ตัวตัดนะครับเป็นตัวตัด ยุคปีหนึ่งกว่านะครับนี่ สวยนะครับผิวพรรณเป็นธรรมชาตินะครับมีโค้ดนะครับพี่เหรียญมีโค้ดนะครับเหรียญนี้เอาไป700 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับขอ700 บาทนะครับรายการที่9นะครับต่อมารายการที่10นะครับเป็นเหรียญ เนื้อนวะนะครับของหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นเหรียญเสมานะครับเนื้อนวะลงยานะพี่นะเนื้อนวะลงยานะครับเหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยเลยนะครับมีโค้ดนะครับพร้อมๆเลยนะครับพี่เดี๋ยวผมจะลองส่องดู ความคมนะครับนี่เหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับพี่เหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับแล้วดูโค้ดนะครับดูยาที่ลงนะครับเหรียญยังสวยสมบูรณ์อยู่เลยนะพี่นะสำหรับเหรียญเนื้อนวะนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดระหารไร่นะพี่นะเนี่ยเนื้อสวยนะครับคมๆเลยพี่ตัวเหรียญคมๆนะครับหน้าตาติดชัดนะครับหน้าตาของพระเนี่ยติดชัดเลยนะครับนี่ดูนะครับ เดิมๆนะพี่นะเหรียญเดิมๆนะพี่สวยมากนะครับสวยมากนะครับสำหรับ เหรียญ เสมา8รอบนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่พี่ดูโค้ดนะครับเป็นโค้ดศาลาด้านหลังนะครับเหรียญดูง่ายมากนะครับเอา 2,100 บาทนะครับเอา 2,100 บาทนะครับรายการที่10นะครับต่อมารายการที่11นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับ วัดบางกระเบานะพี่นะนี่พี่ดูนะครับนี่โอ้โหร่องรอยนะครับพวกโค้ดนะครับการ ถูตะไบนะครับนี่เก่าๆเดิมๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ แล้วดูนะครับนี่ดูหน้าดูตานะครับขององค์พระนะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับองค์นี้นะครับสำหรับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อจาดนะครับวัดบางกระเบานะครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ดูนะครับโลหะเก่าๆเลยนะครับด้านหลังนะครับจะมีร่องรอยการอุดกริ่งนะครับจะมีร่องรอยการอุดกริ่งนะครับนี่ดูนะครับ โลหะเก่านะครับนี่คราบเบ้าติดตามซอกแขนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ดูนะครับนี่ องค์พระนะครับมีความสมบูรณ์สวยนะครับและกิ่งดังนะพี่นะกิ่งดังนะครับกิ่งดังนะครับองค์นี้นะครับเอาไป900 บาทแล้วกันรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะครับรายการที่11นะครับเอาไป900 บาทแล้วกันต่อมารายการที่12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะเป็นเหรียญ2482นะครับเนื้อทองแดงนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะมีกระไหล่ทองนะครับพี่เหรียญนี้มีกระไหล่ทองนะครับและดูนะครับสวยนะครับเหรียญสวยเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ดูนะพี่นะนี่คมชัดนะครับขอบข้างเป็นขอบกระบอกนะครับเขาจะขอบนะเป็นขอบกระด้งเลยพี่ขอบเหรียญเนี่ยขึ้นเป็นขอบกระด้งเลยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2482นะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่ ห่วงเชื่อมนะครับเหรียญเดิมๆนะครับพี่เหรียญนี้เอาไป เท่าไหร่เดี๋ยวพี่เอาสัก เอาเท่าไหร่ดีนะเอาสัก900 บาทแล้วกันเอา900 บาทแล้วกันรายการที่12นะครับต่อมารายการที่13นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับองค์นี้ขอ700นะครับพี่เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับเป็นพระปั๊มนะครับพี่เป็นพระปั๊มรุ่นแรกเลยนะครับนี่ดูนะครับ คมชัดนะครับพระสวยนะครับพระสวยเดิมคมชัดนะครับนี่ดูอักขระรายยันต์ต่างๆนะครับสวยๆสมบูรณ์เลยนะพี่นะองค์นี้สวยๆสมบูรณ์เลยนะครับและด้านใต้ฐานนะครับจะเป็นรอยปาดแบบเป็นปื้นๆนะพี่นะจะเป็นรอยปาดเป็นปื้นๆแล้วมีรอยจานนะครับนี่ มีรอยจานเป็นจาน ยันหนุมานนะครับองค์นี้เอา700 บาทนะครับรายการที่13นะครับต่อมารายการที่14นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เก่าสวยนะพี่นะองค์นี้เก่าสวยนะครับนี่เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วเดี๋ยวดูเนื้อนะพี่นะดูเนื้อนะครับนี่ดูความเก่านะครับนี่พระแตกรายงานะครับนี่เก่ามากนะครับเนื้อหาพระเก่ามากนะครับแล้วดูนะครับสมบูรณ์นะครับพี่องค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับนี่ดูนะครับแตกรายงาเลยนะพี่นะองค์นี้แตกรายงาเลยนะครับสวยๆเดิมๆนะครับองค์นี้สวยๆเดิมๆนะครับนี่ดูนะครับ ผิวพรรณนะพี่นะเดิมๆจัดจ้านนะครับเดิมๆจัดจ้านเลยนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับนี่ดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์นะครับแล้วดูรอยตัดนะครับนี่เขาตัดชิดเส้นขอบพิมพ์เลยนะพี่นะแล้วพิมพ์เขาถูกด้วยพี่ตรงเนี้ย เอา800 บาทแล้วกันพี่สมเด็จองค์นี้นะครับขอ800 บาทนะครับสวยๆเลยพี่นะครับรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15นะครับเป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะครับเนื้อเงินนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับแล้วเลี่ยมเงินหนาๆเลยครับพี่ องค์นี้เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับนี่ดูนะครับเป็นเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษนะครับเนื้อเงินนะพี่นะพร้อมเลี่ยมเงินนะครับพร้อมเลี่ยมเงินนะครับแล้วดูยันนะครับดูยันนะครับดูความสวยนะครับนี่ดูนะครับ สวยนะครับพี่องค์นี้สวยเลยนะครับนี่ดูนะครับ ร่องรอยนะครับการปั๊มนะครับ ความคมนะครับนี่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับดูง่ายๆนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับพระพุทธ25ศตวรรษนะครับปี2500นะครับเกจิดังทั่วประเทศในร่วมปลุกเสกนะครับอันนี้พระดีพิธีใหญ่เลยนะพี่นะพระดีพิธีใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับผมขอสัก 3,200 บาทนะครับขอสัก 3,200 บาทนะครับสำหรับพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อเงินนะครับพี่เอาไป 3,200 บาทนะครับรายการที่15นะครับต่อมารายการที่16นะครับ16นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับเนื้อเก่านะครับพี่เนื้อเก่าสวยงามนะครับนี่ดูมวลสารนะครับ นี่นะครับนี่ดูเนื้อนะครับดูเม็ดมวลสารต่างๆนะครับพี่นี่ เดิมๆเลยนะครับองค์นี้เดิมๆเลยนะครับคลาสสิกนะครับถือว่าเป็นองค์พระที่คลาสสิกมากนะครับแล้วดูนะพี่นะนี่ นี่ดูนะครับเป็นพวกดินเขาเรียกว่าดินกำแพงนะครับเนี่ยเป็นพวกดินซุ้มกอพวกอะไรพวกนี้พี่ที่แตกนะครับเนี่ยดูนะครับแดงๆเลยนะครับนี่แล้วดูความเก่านะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับวัดระฆังนะพี่นะองค์นี้เนื้อเก่าสวยเดิมนะครับ เอา600 บาทนะครับองค์นี้เอาไป600 บาทนะครับสำหรับรูปหล่อฐานคู่ สมเด็จฐานคู่นะครับเอาวัดระฆังนะ600นะครับ ต่อมานะครับรายการที่17นะครับ17นะครับเป็นพระปิดตานะครับพี่ของ หลวงพ่อเดิมนะครับน่าจะเป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับองค์นี้เป็นปิดตางาเก่านะครับเป็นปิดตางาเก่านะพี่นะเก่ามากนะครับเก่ามากนะครับองค์นี้ขอ 1,000 บาทนะครับองค์นี้ขอ 1,000 บาทนะครับเก่าๆเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับพี่เอาไป 1,000 บาทครับนี่ดูนะครับ ร่องรอยความเก่านะครับนี่สวยๆเลยนะพี่นะเก่าฉ่ำนะครับเก่าฉ่ำสวยเดิมนะครับปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับพี่เอา 1,000 บาทนะครับองค์นี้นะครับรายการที่17นะครับต่อมา18นะครับเป็นเจ้าสัวนะครับรุ่น2นะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ แบบนี้เป็นเนื้อนวะนะครับขอ900 บาทนะครับพี่องค์นี้ขอ900 บาทนะครับเจ้าสัวรุ่น2นะครับนี่หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับขอ900นะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยเดิมเลยนะครับนี่ดูนะครับเดิมๆนะครับผิวพรรณพระนะครับ นี่ดูนะครับเป็นเจ้าสัวรุ่น2นะครับของวัดกลางบางแก้วนะครับน่าจะเป็นในยุคของ หลวงปู่เจือนะครับพี่น่าจะเป็นในยุคของหลวงปู่เจือนะครับปี2535นะครับพี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับปี2535นะครับ เดี๋ยวนี้เขาได้รับความนิยมมากนะครับนี่อันนี้เป็นรุ่น2เนื้อนวะนะครับเอา900 บาทแล้วกันเอา900 บาทแล้วกันต่อมารายการที่19นะครับต่อมารายการที่19นะครับเป็นเหรียญหน้าแก่นะครับหลวงปู่ศรีนะครับฉันทสิรินะครับพี่ เป็นเหรียญปี19นะครับเป็นเหรียญปี19เนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนะครับนี่ เหรียญไม่โดนการใช้นะครับพี่เหรียญไม่โดนการใช้นะครับตัวหนังสือคมมากนะครับ ตัวหนังสือคมมากนะครับแล้วดูนะครับนี่ความสวยนะครับ สวยนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันเลยพี่ นี่นะครับดูหน้าดูตานะครับนี่ เดิมๆนะครับเหรียญเดิมๆไม่ผ่านการใช้นะครับพี่เอาไป800 บาทแล้วกันเอาไป800 บาทแล้วกันเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับฉันทสิรินะครับเป็นเหรียญหน้าแก่นะครับเอา800นะครับ ต่อมารายการที่20นะครับ20 21นะครับเป็น พระสมเด็จ5จุดนะครับหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับเอาองค์ละ600 บาทนะครับถ้ายกคู่เนี่ยเอา 1,000 นะครับพี่ถ้ายกคู่นี่เอา 1,000 นะครับได้มา2องค์นะครับนี่เนื้อจัดนะครับมวลสารแน่นเลยนะครับเนื้อจัดมวลสารแน่นนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดบางประกอบนะครับนี่พี่ดูนะครับนี่ดูเนื้อนะครับเนื้อแห้งมากนะครับเนื้อแห้งมากนะครับเนี่ยสวยๆเดิมๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับสำหรับสมเด็จหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดบางประกอบนะครับนี่โหดูมวลสารดิพี่พระมีมวลสารดูง่ายๆชัดเจนทั้งคู่นะครับ นี่ดูนะครับนี่ดูด้านหลังนี่จะเห็นพวกเขาเรียกว่าพวกอะไร เนี่ยดูดินี่ เป็นมวลสารนะครับเนื้อเดียวกันเลยนะพี่นะเนื้อเดียวกันเลยนะครับ นี่เอาองค์ละ600บาทนะครับยกคู่เอา 1,000 นะครับพี่ ยกคู่เอา 1,000 แยกเอาองค์ละ600นะครับต่อมารายการที่22นะครับ22นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตโนดหลวงนะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญ2498นะครับเป็นเหรียญรุ่น2นะครับเหรียญนี้เอา500บาทแล้วกันเอา500บาทแล้วกันเพราะว่าสภาพใช้นะครับ2498นะครับ เป็นเหรียญปี2498เนื้อทองแดงนะครับนี่แล้วก็บรรยายด้วยตัวเหรียญนะครับพี่ผมจะ ไม่ขี้โม้เยอะนะครับจะไม่ขี้โม้เยอะนะครับพี่ให้ดูที่เหรียญเอานะครับนี่ สวยๆเลยพี่เหรียญคมๆนะครับสภาพใช้ นะครับพี่สภาพใช้นะเอา500บาทนะครับรายการที่22นะครับ ต่อมา23นะครับเป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับลูกนี้โคตรเก่านะครับนี่ลูกนี้โคตรเก่านะครับนี่ดูนะครับ เนี่ยดูดิพี่เก่ามากนะครับหมากทุยลูกนี้นะครับนี่ดูลักนะครับ ลักแห้งแตกลายงาเลยนะครับ ลักแห้งแตกลายงาเหมือนหนังช้างครับพี่แตกแบบแตกเป็นหนังช้างนะครับเนี่ยดูนะครับรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับลูกนี้นะครับพี่ขอสัก 1,000 บาทได้ไหมขอสัก 1,000 บาทแล้วกันรายการที่23นะครับเอาไป 1,000 บาท ต่อมารายการที่24นะครับเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะครับไม่รู้ว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินหรือเปล่านะครับไม่รู้เป็นเหรียญเนื้อเงินหรือเปล่านะพี่ดูเนี่ยนี่ เป็นเนื้อเงินในโชคดีเลยนะครับผมจะไม่เปิดเป็นราคาเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้ผมจะไม่เปิดเป็นราคาเนื้อเงินนะเพราะว่าตัวผมไม่มั่นใจนะครับก็ ไม่อยากให้พี่ๆต้อง มาสุ่มเสี่ยงอะไรกันนะครับก็เอาเป็นว่า ผมเอา900บาทแล้วกันถ้าเป็นเนื้อเงินถือว่าโชคดีของพี่เลยนะครับผมเอา900เท่านั้นนะครับผมเอา900เท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญพระแก้วมรกตนะครับไม่รู้ว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับผมขอ900บาทนะครับอันนี้นะครับ900ต่อมารายการที่25นะครับอันนี้เป็นปลัดขิกนะครับของ หลวงพ่อเดิมนะครับนี่เป็นปลัดขิกหลวงพ่อเดิมนะครับจากงานะครับพี่แบบนี้จากงานะครับแล้วเก่านะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเก่านะครับเนี่ยแบบนี้เก่ามากนะครับเอา 1,000 บาทนะครับพี่แบบนี้เอา 1,000 บาทนะครับปลัดขิกหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับเนี่ยแบบนี้เก่านะครับ นี่ดูนะครับเก่ามากนะครับเก่ามากนะไม่ใช่แกล้งเก่าด้วยพี่เก่าด้วยตัวงาเขาเลยนะครับนี่มีแตกมีลานนะครับเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับปลัดขิกหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะขอ 1,000 นะครับ รายการที่25ไป 1,000 ต่อมารายการที่26นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่ดูนะครับเหรียญยังเป็นเหรียญที่สมบูรณ์นะครับเหรียญเป็นเหรียญที่สมบูรณ์ครับแล้วดูนะครับนี่ อักขระชัดเจนนะครับ ดูตัวตัดนะพี่นะ ดูตัวตัดนะครับนี่ถ้าดูนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นี่ดูนะครับเหรียญนี้เอาเท่าไหร่ดีพี่เอา700 บาทนะครับเอา700 บาทนะครับรายการที่26นะครับต่อมารายการที่27นะครับเป็นพระขุนแผนพายคู่นะครับพี่ องค์นี้เป็นพระขุนแผนพายคู่นะครับบ้านกลางแน่นอนนะครับองค์นี้เป็นบ้านกลางแน่นอนนะครับนี่ดูนะครับพวกมวลสารนะครับจะมีพวกแร่นะครับแล้วดูเนื้อดินนะพี่เนื้อแน่นตับเลยพี่เนื้อละเอียดและแน่นแน่นตับเลยนะพี่นะนี่ดูนะครับ นี่เป็นธรรมชาตินะครับ และดูหน้าตานะครับดูหน้าตาองค์พระนะครับสวยเดิมนะครับ แบบนี้สวยเดิมนะครับนี่ดูคราบลักคราบอะไรนะพี่เนี่ยเดิมๆคลาสสิกเลยนะครับเดิมๆคลาสสิกเลยนะครับสำหรับพระขุนแผนพายคู่นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์ด้วยนะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์ด้วยนะครับนี่ดูนะครับ เนื้อจัดสวยมากนะครับขอสัก800 บาทนะครับองค์นี้พิมพ์สวยนะครับเนื้อจัดเก่านะครับเอา800 บาทนะครับรายการที่27นะครับต่อมา28นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับวัดป่าคลองพระขามเท่านะครับ2466นะครับพี่เหรียญนี้เอา800 บาทเหมือนกันนะครับขอ800 บาทเหมือนกันนะครับนี่ดูนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่ เดิมๆสวยๆเลยนะครับนี่ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะครับขอบกระบอกนะครับเหรียญเป็นขอบกระบอกนะครับพี่นี่ดูนะครับ สวยนะพี่นะแบบนี้คือเหรียญสวยแล้วนะครับนี่ห่วงเชื่อมเก่านะครับเอา800 บาทนะครับ รายการที่28นะครับต่อมา29นะครับเป็นพระสมเด็จ100 ปีนะครับวัดระฆังนะครับปี2515นะครับด้านหลังนะพี่ดูดิยังมีตายางเลยนะพี่นะ ยังมีปั๊มตายางเดิมๆจากวัดเลยนะครับสวยนะครับพี่แบบนี้สวยนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับหลังตายางนะครับพี่ปี2515นะครับดูเม็ดไข่ปลานะครับแล้วดูเนื้อพี่เนื้อแตกนะครับเนื้อเก่าแตกแบบเริ่มแตกลายงาแล้วพี่ดูดินี่ เนื้อแบบเริ่มแตกลายงาแล้วนะพี่นะนี่ เก่าสวยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ปี100 ปีนะสมเด็จ100 ปีวัดระฆังนะครับเอาไป700 บาทนะครับเอาไป700 บาทนะครับ ต่อมารายการที่30นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เก่านะครับพี่เป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงเลยนะครับนี่ดูนะครับ นี่ร่องรอยนะครับความเก่านะครับวัดนกกระจาบนะครับวัดนกกระจาบนะครับนี่ดูนะครับ ห่วงเชื่อมนะพี่นะขอบข้างนะพี่เหมือนจะเป็นขอบกระบอกนะครับจะไม่มีรอยตัวตัดเลยพี่นี่จะไม่มีรอยตัวตัดเลยนะครับเหรียญสวยนะครับเก่ามีอายุเลยนะครับนี่ดูนะครับเก่าไม่เก่านะพี่นะดูเลยพี่เหรียญเก่ามีอายุแน่นอนนะครับแบบนี้นะครับเหรียญเก่ามีอายุแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อขันนะครับวัดนกกระจาบน้ำห่วงเป็นห่วงเชื่อมแล้วเหรียญเก่าด้วยพี่แล้วเหรียญเก่าด้วยนะครับเหรียญนี้ผมเอา800 บาทนะครับเอา800 บาทนะครับต่อมารายการที่30นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมนะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่องค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ พระสวยนะพี่นะพระสวยนะครับ องค์นี้เอา600บาทนะครับ บางขุนพรหมเส้นได้องค์นี้เอาไป600บาทนะครับนี่ดูเนื้อนะพี่นะดูเนื้อนะครับสวยๆเลยพี่เนื้อสวยๆนะครับนี่ พิมพ์พระสวยนะครับพิมพ์พระสวยนะครับคมชัดนะครับสวยและคมชัดนะครับนี่ดูเนื้อนะครับนี่ ดูเนื้อนะครับนี่เดิมๆเลยพี่เนื้อนี่เป็นมันเลยนะพี่นะ เนื้อนี่เป็นมันเลยพี่เก่ามากนะครับ เก่ามากนะครับนี่ดูนะครับเดิมๆนะครับพี่ เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับสำหรับ สมเด็จนะครับพิมพ์เส้นได้นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับวัดระฆังนะครับเอาไป500บาทนะครับเอาไป500บาทนะครับต่อมานะครับรายการที่31นะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะ องค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับน่าจะเป็นสายวัดสะพานสูงนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็น หลวงปู่เอี่ยมหรือว่าหลวงปู่กลิ่นนะครับพี่ไม่รู้เป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือหลวงปู่กลิ่นนะครับเนี่ยพี่ดูเนื้อนะพี่เนื้อออกโซนกะลานะครับแล้วมีคราบลักเก่านะพี่เนี่ยดูพวกคราบลักเก่าเนี่ย ติดองค์พระนะครับเป็นลักเก่านะครับมีหลุดล่อนบ้างนะครับ มีหลุดล่อนบ้างนะพี่นะเนี่ยเอา800บาทนะครับ เอา800บาทนะครับสำหรับปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่กลิ่นหรือว่าหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่เนี่ย ขอไปไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือว่าหลวงปู่กลิ่นนะครับ พูดเบอร์แล้วพี่พูดเบอร์แล้วนะครับนี่สวยนะครับ ผมเอา800บาทนะองค์นี้ตั้งได้เลยนะพี่นะองค์นี้ตั้งได้เลยนะพี่ดูเนี่ยตั้งได้เลยนะครับเอาไป800นะครับ ต่อมารายการที่32นะครับเป็นเขี้ยวหมูนะครับอันนี้ผมเอา700บาทนะครับผมเอา700บาทนะตันตึกเลยพี่นี่ตันตึกทื่อๆเลยนะพี่นะเนี่ยเขี้ยวหมูนะครับอันนี้ไม่ยาวนะครับแต่ เนี่ยดูดิพี่นี่บึกเลยนะครับ เนี่ยบึกเลยนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับเจ้าของเก่าบอกเป็นเขี้ยวหมูตันนะพี่นะผมเอา700แล้วกันเนี่ยผมเอา700นะไว้คล้องได้เลย ไว้คล้องได้เลยนะพี่นะ700นะครับไม่แพงนะครับดูความเก่าก่อนนะครับความเก่าของตัวเขี้ยวนะครับอันนี้เป็นเขี้ยวนะครับพี่ไม่ใช่ว่าเป็นเรซินนะครับเขี้ยวจริงๆนะพี่นะเนี่ยดูนะครับ เอา700บาทนะครับเอา700บาท ต่อมารายการที่33นะครับเป็นลูกอมนะครับของหลวงพ่อพิงค์นะครับ วัดบางประกอบนะพี่นะเป็นลูกอมหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดบางประกอบนะครับนี่ดูนะครับ นี่นะครับมวลสารจัดเก่านะครับมวลสารจัดเก่านะครับนี่ดูนะครับลูกนี้เอา600บาทแล้วกันลูกอมหลวงพ่อพิงค์นะครับเอา600นะครับต่อมารายการที่34นะครับเป็น พระรอดนะพี่นะเป็นพระรอดนะเนื้อดินนะครับเก่าๆเลยพี่นี่ ดูนะครับเดี๋ยวค่อยๆให้ไล่ดูนะครับดูใบโพนะครับดูหน้าดูตานะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อดินเก่านะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินเก่านะครับ แล้วดูความคมชัดนะครับของพิมพ์นะครับนี่ เนื้อดินเก่าสวยๆเลยพี่เนื้อแห้งเลยนะครับ องค์นี้เนื้อแห้งเลยพี่นะนี่ดูนะครับ โอ้แล้วไม่รู้ใครจานอะไรอีกนะพี่นะมีจานเลข5ด้วยนะครับ มีจานเลข5หรือว่าเป็นจานยันอะไรไม่รู้นะครับพี่เอาไป500บาทนะครับพระรอดองค์นี้นะพี่นะเอา500บาทนะครับ ต่อมารายการที่35นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อทับนะครับวัดอนงนะครับอันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนี่ด้านหลังมีรอยจานนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับเอา500บาทเหมือนกันนะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่เอาไป500นะครับองค์นี้เอาไป500นะครับ ต่อมานะครับรายการที่35นะครับเป็นปิดตาหลวงปู่แก้วนะครับหลังแบบนะครับพี่องค์นี้เป็นหลังแบบนะครับขอ800บาทนะครับนี่เนื้อออกโซนกาลานะครับมีคราบทองเก่านะพี่นะมีคราบทองเก่านะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่แก้วนะครับ วัดเครือวันนะครับเป็นปิดตาหลังแบบนะครับพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับสวยนะครับเนื้อออกโซนกาลาเลยพี่ขอ800เท่านั้นนะครับองค์นี้ขอ800เท่านั้นนะครับสวยๆเดิมๆนะครับต่อมารายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้ายนะเป็นตะกรุดเก่านะครับพี่น่าจะเป็นของหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะพี่นะเป็นตะกรุดพ่อข้างนะพี่เนี่ย เป็นตะกรุดพ่อข้างนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับดอกนี้นะครับพี่ดอกนี้นะครับขอสัก 1,000 บาทแล้วกัน ขอสัก 1,000 บาทนะครับตะกรุดพ่อข้างนะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงนะครับเก่าๆเดิมๆเลยพี่เนี่ยเก่าๆเดิมๆเลยนะเป็นตะกรุดพ่อข้างนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับดอกนี้ยาว4นิ้วนะครับน่าจะยาวประมาณ4นิ้วนะครับเอา 1,000 บาทนะครับตะกรุดพ่อข้างหลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตโนดหลวงนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ สวัสดีครับ